ตัวนี้เป็น จี แอล เอส จี แอล เอส Plus ป่ะ ใช่ G จี แอล เอส Plus Mitsubishi Triton โอ้โห นี่สูงเท่าหน้าอกเลยเนี่ย นะ ใช่ไหม
นี่เริ่มแล้วนะ
อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car นะครับ ก็อย่างที่ฝากกันไว้เมื่อรีวิวที่แล้วนะครับก็ มีโปรนะฮะถูกโคตรนะฮะรับปลายฝนต้นหนาว นะฮะ วันนี้ก็มากระบะอีกหนึ่งคันนะครับเป็นกระบะสี่ประตูที่หลายๆท่าน เรียกหากัน มาพอสมควร นะครับผมก็หาเอามานะเอามาตอบสนองความต้องการของคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับกับกระบะสี่ประตูราคาพิเศษ นะครับวันนี้ผมมากับกระบะสี่ประตูนะฮะในค่าย Mitsubishi นะครับมากับ Mitsubishi Triton นะฮะ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับเรียกว่าท็อปพิเศษกันเลยทีเดียวสไตล์ OFF-ROAD นะครับ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ปี สองพัน สิบหก นะครับในปี สองพันสิบหก สวยสวยการันตีเลยว่าสวยสุดยอดจริงๆนะครับท่านใดเห็นแล้วต้องชอบเอาว่ากันง่ายๆเลยนะฮะ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกเป็นพิเศษนะครับง่ายๆนะในการเช่าซื้อ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพบกับตัวรถกันก่อนเดี๋ยวมาชมรถกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันว่า มีอะไรจะต้องเพิ่มเติมในการเช่าซื้อบ้าง และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจที่สอบถามเข้ามาในเพจนะครับ มาให้ท่านจับต้องกันเป็นๆแล้วนะครับอยู่ที่เต็นท์ เอส เค Auto Car นะครับเรียนเชิญหรือนัดหมายกันเข้ามาเลยในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car ยินดีนะฮะเข้ามาชมกันได้เลยหรือจะมาทดลองขับก็ได้นะฮะยินดีนะครับแต่ก่อนอื่นมาชมรถกันก่อนนี่นะฮะ เป็นไททันนะครับ Mitsubishi Triton สี่ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะฮะปี สองพันสิบหก นะฮะ เกียร์ธรรมดา หกสปีดปี สองพันสิบหก ตัว จี แอล เอส Plus นะในรหัส จี แอล เอส Plus แต่งสไตล์ Off-road นะครับไฟตาหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะฮะไฟโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกในกันชนหน้าด้วยนะครับ และที่สำคัญกุญแจก็เป็น keyless smart keyless นะฮะหรือ push start นี่นะครับ เป็นกุญแจรีโมท <coughs> <coughs> อุ้ยขอโทษครับ <coughs> เป็นกุญแจเอ่อ immobilizer ด้วยนะฮะนอกเหนือจากเป็น keyless แล้วก็เป็น immobilizer ในตัวด้วยนะครับแล้วก็มากับ สไตล์ยางออฟโรด all terrain นะครับ ยี่ห้อ Monster นะครับ Monster Monster เขาเรียกว่าอะไรปีศาจเหรอ ตัว Monster นะครับขนาดยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก แม็กเลนโซ่แท้ๆนะฮะสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกพร้อมกับแม็กเลนโซ่สิบหกนิ้ว นะฮะยายลายยาย <laughs> ยางลาย all terrain อ่ายาง all terrain ซึ่งยาง all terrain เนี่ยสามารถวิ่งได้บนถนนเรียบหรือถนนลูกรังได้นะฮะซึ่งไม่ใช่ยางมัดนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะฮะแล้วก็ยางยังสวยดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะครับมาแบบสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาออกสีเทาเนาะ นะครับ สีออกเทาเขียวนะฮะนี่ฮะที่บอกว่าเป็นกุญแจ keyless ก็คือหมายความว่าเราไม่ต้องไขกุญไขประตูนะ เราใช้กด กด เปิดประตูได้เลยหรือล็อกประตู Example ยศกด นี่คือล็อกกระจก กระจกมองข้างก็พับโดยอัตโนมัติเมื่อเราเปิดล็อกเราถือกุญแจไว้กับตัว ปุ๊บเป็นไง ตันตันตามใหม่มากเลยนะฮะจะบอกนะครับ นี่นะฮะ รถยกสูงฮะ
กี่ลิตรคะ
น่าจะอยู่ที่แปดสิบลิตรได้นะหรือเจ็ดสิบสามลิตรตัวเนี้ย เจ็ดสิบสามลิตรนะถังน้ำมันนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตร
สี่หรือเปล่าคะ
ตัวนี้ไม่ใช่สี่คูณสี่อันนี้แต่งแต่งแบบสไตล์ออฟโรดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะอย่าเข้าใจผิดคุณหมูหวานเข้าใจจะเป็น ออฟโรดสี่คูณสี่ไม่ใช่นะครับเป็น
เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิด
two wheel two wheel คือขับเคลื่อนสองล้อนะครับช่วงล่างยกสูงนะเป็นเดิมทีเขาเป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะครับ สไตล์ออฟโรดใส่ยาง all terrain นะครับยาง all terrain สวยงามเฉพาะยางอย่างเดียวนี่ก็ สองสามหมื่นบาทแล้วนะ ยังไม่รวมแม็กของเลนโซอีกนะแม็กแท้นะครับแม็กเลนโซแท้รู้สึกลายดอกยางจะเหมือนกุลิตอ่ะ บี เอฟ กุลิตนะครับ นะฮะใส่ขอบไฟเรียบร้อยสวยงามแต่งที่สำคัญก็จะมีไฟเบรก ดวงที่สามที่ฝาท้ายด้วยพร้อมกับ กล้องมองหลังต่างหาก นะครับแล้วก็มีค้ำ ค้ำ ฮะ อ๋อมีดาบนี่เขาเรียกดาบ มีดาบด้วยนะฮะคุณผู้ชมมีดาบด้วย เผื่อเวลาเข้าป่าเอานี่ไปตัดไม้ได้นะชักดาบมาเลยนะครับแล้วก็มีค้ำหลัง นะเขาเรียกค้ำหลังนะครับ ให้ด้วยเครื่องยนต์ไมเวกใช่ไหม ไมเวกอะไรดีเซลเนี่ย clean ดีเซล ไมเวก clean ดีเซลอ่า ถามดูว่าจะรู้หรือเปล่า ไมเวก clean ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลเทอร์โบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดประตูกันอีกทีซึ่งข้างนี้ก็จะมีรูกุญแจไว้สำหรับเวลาถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับเราก็สามารถใช้กุญแจไขได้นะใช้ได้สองระบบ Keyless นะ Smart Keyless กดเปิดประตู อ่ะปุ๊บนะครับ เข้ามาดูภายในกันนะครับ เบาะยังสามารถที่ที่มีปุ่มหมุนเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะ เพิ่มนะฮะเพิ่มสำหรับสรีระของผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษที่ตัวเล็ก ก็ยังสามารถปรับให้สูงในการมองในการขับขี่ให้เห็น location ได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับฝ้าเพดานยังเดิมๆนะฮะเบาะเดิมๆไม่ทรุดนะครับ สวยงาม นะครับ ปี สองพันสิบหก เนาะ Triton จี แอล เอส Plus ปี สองพันสิบหก Airbag เอ บี เอส ครบถ้วนมี Multi Function Display ที่ตัวพวงมาลัยด้วยแล้วก็ยังมีหน้าจอทัชสกรีนหน้าหน้าจอรู้สึกจะเป็นเจ็ดนิ้วนะ นะครับเป็นเจ็ดนิ้ว แล้วก็เครื่องยนต์อ่า สองจุดสี่ ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเทอร์โบเทอร์โบแปรผันนะ วี จี เอส นะครับอันนี้ข้างหลังมีค้ำมีค้ำหลังให้อีกตรงห้องโดยสารนะฮะ ด้านหลัง เรียกว่าเอามาแต่งสไตล์ออฟโรดจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ฮะ มีที่พักแขนด้วย
จะแข็งแรงไหม
แข็งแรงมากมีที่วางแก้วด้วยนะครับ วางใส่เหล้าโอเคจัดไป <laughs> นี่นะฮะคือหก speed นะครับกุญแจ keyless เดี๋ยวผมวางกุญแจก่อน นะครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ท นะฮะเดี๋ยวเรามาดูไมล์กันว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นไปถึงไมล์นี่เรามาดู เป็นรถปีสองพันสิบ เอ่อสิบหกนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ประตู ไฟฟ้านะฮะ ประตู สี่บานเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าหมดเลย นะครับแล้วก็ ไอ้กรประตูก็เป็น central lock นะครับ มาด้วยปุ่มกด push start หรือปุ่ม start แล้วก็กระจกมองข้าง ปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมี สวิตช์ ไฟ อันนี้น่าจะเป็นตัวสวิตช์ไฟ ปรับ คว่ำเงยเขาเรียกหงายแล้วก็คว่ำสำหรับไฟหน้าไอตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งเวลาเราบรรทุกหลังหน้าเราจะเชิดนะฮะเราสามารถปรับให้ไฟปรับต่ำลงได้นะครับ เป็นอะไรที่เรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะออปชั่นมา ครบถ้วนนะครับ เรามาดูไมล์กันนะครับ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปด กิโลนะฮะปี สองพันสิบหก นะฮะไททัน จี แอล เอส Plus นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้านะฮะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งใส่ยางขนาดนี้กำลังเครื่องยนต์แรงม้านี่เอาอยู่นะฮะเร่งแซงนี่ ก็ไม่ต้องไม่ต้องรอวัดใจนะฮะ แล้วก็มี multifunction display ที่ตัวพวงมาลัยพร้อมกับถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับพวงมาลัย power นะครับ มาดูที่คอนโซลเลี่ยมๆเลยนะครับเดิมๆหมดทุกอย่าง นะครับ นี่นะพร้อมกับถุงลมนิรภัยที่ฝั่งผู้โดยสารอีกด้วยนะครับ เดิมๆนะฮะแล้วก็มาดูเบาะกัน เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเดิมหมดทุกอย่างนะฮะ ภายในเดิมๆหมดนะครับ เปิด ไฟห้องโดยสารให้ด้วยนี่นะฮะ ด้านหลังก็เดิมๆนี่ มุมมองจากด้านหน้าตัวรถนะครับ อ่ะมาที่นี่หน้าจอเลยนะฮะหน้าจอก็จะเป็นตัว ทัชสกรีน แล้วนะครับไอตัวทัชสกรีนนี้ยัง นอกเหนือยังจะเป็นไอตัว multifunction display ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแล้วยังมี map แผนที่ Navigator ให้อีกต่างหากนะครับ Navigator ยังไม่พอยังมีกล้องส่องหลังอีกด้วย นะฟังก์ชันนี่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ในตัวนี้นะในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดที่เอาเรียกว่าถ้า เครดิตท่านดีนะจัดล้นๆได้เลยเหลือเงินกลับบ้านอีกต่างหากนะครับฟรีดาวด้วยฟรีทุกค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยหลังดู นะครับก็ยังมีกล้องหลังให้อีกต่างหากนะครับ ครบครบจริงๆนะฮะ ถัดรองลงมานะครับก็ยังจะเป็นแอร์ไฟฟ้าหรือแอร์ดิจิตอลนะครับ นี่นะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากแอร์ดิจิตอลแล้วเนี่ย จะเห็นอุณหภูมิสองข้างนะครับอุณหภูมิสามารถแยกซ้ายขวาได้อีก นะครับค่อนข้างครบถ้วนจริงๆนะครับเป็นแอร์ออโต้ ที่สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ต่างหากอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะฮะ ใน แรงม้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแรงม้านะครับกับ กับ ตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ คุ้มฮะคุ้มจริงๆนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มทุกสิ่งกับ เอส เค Auto Car นะครับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบหก ไมล์ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด กิโล นะครับ ท่านใดสนใจ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอย่าช้ามีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ติดต่อสอบถามกันมามากมายเหลือเกินนะฮะ ท่านใดสนใจรีบนะฮะวันนี้ผมเอามานำเสนอแล้วก็มาอยู่ที่เต็นท์แล้วท่านใดสนใจก็ เข้ามา ติดต่อสอบถามกันได้เลยหรือถ้าลองขับสัมสัมผัสรถเป็นๆได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ห้องเครื่องยนต์กัน ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับสักครู่ ครับ พอดีคุณหมูหวานมีลูกค้าเข้ามาชมรถพอดี นะครับ นี่นะเดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารเอ้ห้องเครื่องยนต์กันนะอันนี้ผมจะให้ดูภาพรวมของตัวรถยนต์ตัว รถนะครับว่าสวย นะ ยก กำลังพอดีนะเพราะเดิมทีรถก็เป็นตัวยกสูงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับ จากมุมมองจากตรงนี้นะครับ สักครู่เดียว นะครับ นี่นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ ไมเวก นะ นะ เครื่องยนต์เดิมๆ เดิมหมดนะครับ บางคนเดิมคานเดิมทุกอย่าง นะ นะแล้วก็ นอกเหนือจากระบบความปลอดภัยแล้วนะครับภายในที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคือถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาพร้อมกับ เอ บี เอส นี่ฮะที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่คือปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้ามากับเทอร์โบแปรผัน ตัวนี้นะฮะ เทอร์โบแปรผันเครื่องยังสวยๆเลี่ยมๆอยู่เลยสะอาดนะฮะไม่มีคราบแม้แต่หยดเดียวนะครับ เอาเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าตัว Mark คิว ซี นะครับของตัวรถยังอยู่เลยเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ สองจุดสี่ ลิตรดีเซล นะครับ สวยๆครับท่านผู้ชมนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยกับ เอส เค Auto Car นะครับ นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นไงฮะ กับ เอส เค Auto Car นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากับ Mitsubishi ตัวนี้นะฮะ Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ จี แอล เอส Plus นะครับเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับปี สองพันสิบหก ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะขึ้น เพจติดต่อเข้ามาได้อย่างไรนะครับ เพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car หรือติดตามในในได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ เอ็ม เอ ซี ระยองนะครับ มาให้ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันสัมผัสกันเป็นๆแล้วนะครับ เพราะรถรุ่นนี้นะฮะสเปคนี้แบบนี้ในราคานี้นะครับอยู่ในโปร ถูกโคตรๆนะครับรับปลายฝนต้นหนาวสำหรับท่านใดที่สนใจมีโครงการจะเช่าหาซื้อรถกระบะที่เป็นรถกระบะสี่ประตูในราคาไม่สูงนักนะครับผมเชื่อได้ว่าคันนี้ผมกล้าการันตีว่า ถ้าเครดิตท่านสวยจริงๆนะครับจัดได้ล้นจริงๆฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย นะครับกับ เอส เค Auto Car ผมจอร์จแล้วก็คุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลนะครับกับทีมงานนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ถนนตะกวนหาดทรายทองนะครับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนี่เองนะครับหากันง่ายๆจากแยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเข้ามาอยู่ขวามือประมาณกิโลนิดๆเท่านั้นเอง นะครับก็อยากจะฝากกันไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีรีวิวรถสวยๆในราคาพิเศษในโปรเดือนตุลาคมนี้นะครับ และขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านใดที่เครดิตดีขอฝากไว้อีกหน่อยหนึ่งนะท่านสามารถที่จะ ขับฟรีอีกเก้าสิบวันไปผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลยนะครับก็อยากจะฝากแคมเปญพิเศษดีๆอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมที่สนใจเข้ามานะสนใจอย่างไรส่งเอกสารเข้ามาส่งเอกสารอย่างไรก็ทักเข้ามาในเพจก่อนนะฮะรถมือสองระยอง รถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับเข้ามานัดหมายกันก่อน นะครับว่าจะต้องส่งเอกสารอย่างไรโดยมีผมแอดมินนะครับผมจอร์จนะครับคุณหมูหวานคุณปะเปิ้ล อย่างเช่นเอกสารก็คือสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือน สมุดบัญชีหน้าธนาคารหรืออย่างไรก็ดีนอกเหนือจากนี้ท่าน ที่ทำการค้าขายหรือทำอาชีพรับเหมา ไม่ต้องผิดหวังทุกสาขาอาชีพนะผมบอกได้เลยว่าสามารถเช่าซื้อได้หมด เพียงแต่ว่าทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับว่าท่านจะต้องใช้อย่างไรมีโครงการแบบไหน ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่เราไม่ใช่มีแต่คันนี้อย่างเดียวนะครับในเรื่องของรถกระบะในแคมเปญโปรพิเศษในราคาส่วนลดพิเศษอย่างนี้นะครับกับการเช่าซื้อใดๆก็ตามที่ท่านผู้ชม แต่ละท่านจะไม่เท่ากันนะผมยินดีให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์นะครับกับ เอส เค Auto Car สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ ลิตรนะครับ สี่ประตู จี แอล เอส Plus นะครับ เกียร์แมนนวลหก สปีดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแรงม้านะครับปี สองพันสิบหก ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับรอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของกันอยู่ณตอนนี้นะครับและท่านใดที่สนใจก็นัดหมายกันเข้ามานะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวรีวิวหน้าผมก็จะมีมานำเสนออยู่บ่อยๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่เราลดกันพิเศษจริงๆนะครับก็อยากจะฝากฝังไว้ด้วยนะครับกับหลายๆท่านนะฮะช่วงนี้รัฐบาลปลดล็อกในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็อยากจะฝากให้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วช่วงนี้นะฮะก็ พายุจะมาอีกสามลูกนะครับแล้วก็ขอความขอแสดงความเสียใจกับหลายๆท่านที่อยู่ทาง ภาคอีสานภาคเหนือนะครับที่น้ำท่วมนะครับขอเป็นกำลังใจนะให้กับหลายๆท่านนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้ากับ เอส เค Auto Car ผมจอร์จและก็ทีมงานนะครับสวัสดีครับ